ก็สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง Prison Break Season 2 EP 1-3 นะครับ ในเนื้อเรื่อง Season 2 ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปทางหนี FBI แล้วก็การเปิดเผยองค์กรที่ใส่ร้ายลิงคอนเบโลพี่ชายของไมเคิลและตามล่าหาเงิน 5 ล้านดอลลาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ คนนี้มีชื่อว่ามาโลนเป็นเจ้าหน้าที่ของ FBI ถูกส่งมาให้ดูแลคดีของไมเคิลโดยเฉพาะ เป็นคนที่ฉลาดระดับหนึ่งและพอจะมองแผนของไมเคิลออก เขาแถลงข่าวให้ทุกคนช่วยกันตามล่ากลุ่มนักโทษที่แหกคุกไป มาดูทางด้านพวกของไมเคิลกันบ้าง หลังจากที่พวกไมเคิลไปขึ้นเครื่องบินของจอห์นอาบูซี่ไม่ทัน พวกเขาเนี่ยก็วิ่งหนีผู้คุมไปเรื่อยๆ จนพวกผู้คุมตามไม่ทัน ทีแบ็กเองหลังจากที่ถูกจอห์นตัดแขน เขาก็หนีจนมาเจอคู่รักที่มาตั้งแคมป์ปิกนิก มันก็เลยขโมยกระติกน้ำแข็งแล้วก็เอามือที่โดนตัดมาแช่แข็งไว้ จากนั้นก็หนีไป ตอนนี้มาโลนมุ่งเป้ามาที่ไมเคิล เพราะว่าเขาได้รายงานว่าไมเคิลเนี่ยเป็นคนวางแผนทุกอย่าง พอเขาเห็นรอยสักของไมเคิลเนี่ยเขาก็สงสัยเกี่ยวกับรอยสักของไมเคิล ถ้าสักทั่วทั้งตัวขนาดนี้มันต้องใช้เวลามาก มาโลนเลยสั่งให้ลูกน้องไปเรียกช่างที่สักให้ไมเคิลมาคุยด้วย แก๊งของไมเคิลที่หนีพ้นผู้คุมมาได้แล้ว พวกเขาเนี่ยก็พากันมานั่งพักที่ริมแม่น้ำ ลิงกับไมเคิลเนี่ยอยากจะทิ้งคนที่เหลือไว้ แต่ว่าทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าพวกนี้ถูกจับพวกเขาจะบอก FBI เรื่องที่ไมเคิลจะไปเอาเงิน 5 ล้านที่ยูทาห์เพราะฉะนั้นต้องรอให้พ้นจากตำรวจก่อนแล้วค่อยแยกกัน ไมเคิลบอกว่าจริงๆ ตอนแรกเราต้องหนีไปกับเครื่องบินของจอห์นแต่พวกเราพลาดไปไม่ทันเครื่องบินเอง แต่ว่านั่นเป็นแค่แผนแรก แผน 2 คือการไปเอาเงินเสื้อผ้าและของที่เตรียมไว้ก่อนเข้าคุก พวกไมเคิลเลยไปขโมยรถและขับไปที่โกดังเก็บของ ตอนนี้มาโลนก็มาคุยกับช่างสักที่ไมเคิลจ้าง เธอบอกว่าไมเคิลเนี่ยเป็นคนออกแบบทุกอย่าง และต้องสักให้ได้ตามแบบที่ไมเคิลเขียนไว้เท่านั้น พอมาโลนสอบถามข้อมูลเสร็จเขาก็บอกให้เธอกลับบ้านไป มาโลนเห็นรูปภาพรอยสักของไมเคิลซึ่งชื่อมันก็คุ้นๆ เขาเลยถามลูกน้องว่าถนนแถวเรือนจำเนี่ยมีชื่อว่าอะไร พอลูกน้องเขาตอบมาเนี่ยมันก็ตรงกับรอยสักของไมเคิลทั้งหมดทำให้เขามั่นใจในระดับหนึ่งว่าแผนของไมเคิลทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในรอยสักของเขาทั้งแผนก่อนเข้าคุก แล้วก็แผนหนีออกจากคุกที่แบ็คเนี่ยที่หนีมาเรื่อยๆเขาก็ไปเจอกับคลินิกรักษาสัตว์มันเลยเข้าไปแล้วสั่งให้หมอเนี่ยเย็บแขนมันแบบสดๆและไม่ต้องใช้ยาสลบหมอเนี่ยด้วยความเป็นห่วง ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยจะได้ตายก่อนเย็บเสร็จแน่นอน มันไม่มีใครบนโลกทนการรักษาแบบนี้ไหว แต่ทีแบ็คมันก็ยืนยันจะให้ทำมาโลนตอนนี้เนี่ยมาที่ห้องของไมเคิลที่ที่ไมเคิลอยู่ก่อนเข้าคุกเขาเริ่มคิดตามไมเคิลว่าไมเคิลวางแผนยังไงและทำลายหลักฐานยังไง พอคิดได้เนี่ยเขาเลยสั่งให้นักดำน้ำมาหาข้อมูลที่ไมเคิลทิ้งลงไปในแม่น้ำทางผู้คุมที่กำลังตามตัวไมเคิลอยู่ เขาได้ข้อมูลการใช้บัตรเครดิตของไมเคิลก่อนเข้าคุก คือใช้เช่าโกดังแห่งหนึ่งทำให้พวกไมเคิลมั่นใจว่าต้องเป็นที่นี่แน่ เป็นที่ที่ใช้เก็บของสลับตอนหนีออกจากคุกได้แล้ว ลูกน้องของแบดเนี่ยก็เลยถามว่าจะให้แจ้งพวก FBI ไหม แบทมันก็สั่งว่าไม่ต้องแจ้งเพราะว่านี่คือคดีของพวกเราจะอธิบายนิดนึงก็คือตอนนี้กลุ่มที่ตามล่าไมเคิลนะมันแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มผู้คุมจาก Fox River แล้วก็กลุ่มของ FBI แล้วถ้ากลุ่มไหนเนี่ยจับพวกที่แหกคุกได้มันก็จะได้ผลงานเลยทำให้แบทกับมาโลนเนี่ยไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่มาโลนตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ห้องของไมเคิลอยู่นะครับเขาสั่งให้ลูกน้องเนี่ยหาชื่อไลแซนวูดว่ามันคือที่ไหนจากนั้นเขาก็ได้รับแจ้งว่าทางพวกผู้คุมเนี่ยได้ข้อมูลบางอย่างทำให้พวก FBI เนี่ยแล้วก็พวกผู้คุมเลยมุ่งหน้าไปที่โกดังที่คิดว่าไมเคิลจะเก็บของไว้สลับการหนีลูกน้องของมาโลนเนี่ยที่หาสถานที่ชื่อไลแซนวูดว่ามันคือที่ไหนแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพอมาโลนจะถามตำรวจแถวนั้นเขาก็เห็นป้ายชื่อของตำรวจเขาก็เลยเอะใจว่าไลแซนวูดเนี่ยน่าจะไม่ใช่ชื่อสถานที่แต่เป็นชื่อคนส่วนพวกผู้คุมเนี่ยที่คิดว่าไมเคิลน่าจะอยู่ในโกดังพอเปิดเข้ามาก็ไม่เจอใครว่าวแดกทั้งคณะมาโลนเนี่ยที่เห็นว่าผู้คุมพลาดเขาเลยสั่งให้ลูกน้องค้นหาชื่อไลแซนวูดในรายชื่อคนและตอนนี้พวกไมเคิลเองก็มาถึงโกดังเรียบร้อยพวกเขาเอาอุปกรณ์สลับขุดดินมาขุดที่สุสานแห่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีพวกเสื้อผ้าที่ไมเคิลซ่อนเอาไว้เขาเลยส่งเสื้อผ้าให้ทุกคนเปลี่ยนส่วนไมเคิลกับลิงเนี่ยมีเงินสดแล้วก็พาสปอร์ตที่ปลอมขึ้นมาแล้วก็มีพวกบัตรเติมเงินมือถือและที่สำคัญคือกุญแจรถแก๊งของไมเคิลเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วและกำลังจะออกไปอยู่ๆมาโลนเนี่ยก็มาที่สุสานเขาก็มองหาป้ายชื่อไลแซนวูดซึ่งมันก็มีอยู่จริงๆแล้วมันก็ตรงกับรอยสักบนตัวของไมเคิลด้วยพวกไมเคิลเนี่ยที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยแอบแล้วก็สังเกตการมันก็ทำให้พวกไมเคิลเนี่ยแปลกใจว่า FBI คนนี้รู้ได้ยังไงและนี่เป็นครั้งแรกที่ไมเคิลเจอกับมาโลนไมเคิลเองเนี่ยก็รู้สึกได้ว่า FBI คนนี้ฉลาดกว่าคนอื่นหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็พากันหนีไปหลังจากที่หนีมาเนี่ยไมเคิลก็มานั่งอยู่ที่สวนสาธารณะเพื่อมาดูข่าวแล้วก็มาขโมยอาหารเอาไปให้พวกเพื่อนเขาและหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันหนีพอล่ำลากันเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็เหลือแต่ลิงแล้วก็ไมเคิลทั้งคู่เนี่ยวางแผนจะไปยูทาห์เพื่อไปเอาเงินแต่ LJ ลูกชายของลิงเนี่ยถูกจับคดีพยายามฆ่าคนตรงนี้ขอย้อนประวัติกันนิดนึงนะครับสาเหตุที่ LJ ถูกจับเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเขารู้ที่อยู่ของคนในองค์กรคนหนึ่งที่พยายามใส่ร้ายลิงและเป็นคนที่ฆ่าแม่ของเขาและพยายามจะตามฆ่าเขากับทนายด้วยความแค้นที่มันใส่ร้ายพ่อแล้วก็ฆ่าแม่ของตัวเองเนี่ย LJ เลยคิดจะไปฆ่าไอ้คนนี้ก่อนแต่พลาดครับโดนตำรวจจับได้ก็เลยถูกส่งขึ้นศาลกลับมาเข้าเรื่องกันต่อครับพอ LJ ถูกส่งขึ้นศาลเนี่ยมันเลยทำให้ลิงอยากไปช่วย LJ ก่อนเพราะว่าที่ศาลเนี่ยมีการคุ้มกันที่น้อยมันมีทางเป็นไปได้ที่เราจะช่วย LJ สำเร็จลิงกับไมเคิลเนี่ยก็เลยตกลงกันว่าจะช่วย LJ ก่อนที่จะไปยูทาห์แบทเนี่ยหลังจากที่ตามจับพวกไมเคิลไม่ได้เขาก็เลยกลับมาที่เรือนจำพัสดีก็เดินมาบอกว่าคดีนี้ถูกส่งให้ FBI เรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยพวกเราไม่ต้องไปยุ่งอีกและตอนนี้พวกเราถูกเรียกตัวไปสอบสวนกับกรมราชทัณฑ์มาที่ห้องสอบสวนครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยรู้ว่ากลุ่มนักโทษที่หนีไปได้ส่วนใหญ่ทำงาน PI ทั้งนั้นซึ่งแบทเนี่ยเป็นคนขายสิทธิ์ให้จอห์นอบูซี่ดูแลและเลือกคนทำงาน PI มันเลยทำให้พวกนักโทษเนี่ยมีเวลามากพอที่จะขุดหลุมหนีซึ่งคนที่บอกเรื่องนี้ก็คือเกียรี่ผู้คุมคนที่เคยโดนไล่ออกไปเพราะสาเหตุที่แบทขายสิทธิ์ให้จอห์นอบูซี่เนี่ยมันเลยทำให้เขาถูกไล่ออกจากหน้าที่แล้วพัสดีเนี่ยก็ขอรับผิดชอบด้วยการลาออกด้วยมาดูทางลิงก์กับไมเคิลกันต่อครับทั้งคู่เนี่ยตรงไปเอารถที่เตรียมไว้ ลิงเนี่ยอ้างว่าเขาเป็นนักข่าวแล้วก็โทรไปถามที่ศาลว่าคดีของ LJ เนี่ยจะถูกตัดสินเวลากี่โมงพอได้ข้อมูลเวลาที่ LJ จะถูกตัดสินและถูกส่งตัวจากนั้นเขาจะอ้างชื่อเป็นทนายของ LJ เพื่อโทรคุยติดต่อกับ LJ ตอนนี้ทางมาโลนเนี่ยก็มาหา LJ เพื่อที่จะให้ LJ บอกเรื่องที่รู้เกี่ยวกับลิงแล้วก็ไมเคิลและเขาเสนอว่าถ้าให้ความร่วมมือเนี่ยจะลดโทษให้แต่แน่นอน LJ ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับคนของรัฐบาลอยู่แล้วเพราะว่ารัฐบาลเป็นคนใส่ร้ายพ่อของเขาและยังส่งคนมาตามฆ่าเขาอีกและตอนนี้ลิงก็โทรไปที่ศาลเขาอ้างชื่อว่าเป็นทนายของ LJ พอได้คุยกับลูกชายเนี่ยทั้งคู่ก็เลยถามสารทุกข์สุขดิบกันนิดหน่อยลิงเขาบอกเป็นในๆว่าถ้าถึงเลข3ให้มองหาโอทิสด้านขวาจากนั้นให้เงยหน้าขึ้นพอคุยเสร็จไมเคิลกับลิงเนี่ยไปซื้อของสลับการช่วย LJ แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินผ่านมาเขาจำหน้าของลิงได้ว่าอยู่ในใบประกาศจับเลยแจ้งตำรวจทำให้ไมเคิลเนี่ยต้องทิ้งรถที่เตรียมไว้จากนั้นทั้งคู่เลยตรงไปที่ศาลเพื่อเตรียมช่วย LJ มาโลนที่ติดตาม LJ อยู่ตลอดเขาได้ยินว่ามีคนโทรมาหา LJ เลยไปถามว่ามองหาเลข3ออทิสด้านขวาคืออะไร LJ มันก็บอกไม่รู้ก็เพราะว่ามันยังไม่รู้จริงๆไมเคิลกับลิงตอนนี้ก็มาอยู่ที่ดาดฟ้าของศาลกำลังจะเตรียมบุกเข้าไปในศาลและทำปืนปลอมเอามาขู่ตำรวจมาโลนที่มาคุยกับ LJ แล้วไม่ได้เรื่องเลยจะพา LJ ไปขึ้นศาลเพื่อฟังคำพิพากษาตอนที่กำลังจะพาไป LJ ก็มองเห็นเลข3บริเวณลิฟต์ส่วนโอทิสเนี่ยก็คือชื่อของลิฟต์ด้านขวาที่ลิงพูดเนี่ยก็คือลิฟต์ทางด้านขวาแต่ว่าลิฟต์ทางด้านซ้ายเนี่ยมันดันเปิดก่อน LJ เลยแกล้งทำเป็นผูกเชือกรองเท้าถ่วงเวลาเพื่อรอให้ลิฟต์ทางด้านขวาเปิดตอนที่ผู้คุมกำลังพา LJ เดินเข้าลิฟต์มาโลนเขาก็เห็นชื่อโอทิสเหมือนกันมาโลนเนี่ยมันเอะใจเลยจะขอเป็นคนคุมตัว LJ แทนแล้วก็เข้าลิฟต์ไปหลังจากนั้นไมเคิลกับลิงเนี่ยก็โผล่มาจากหลังคาลิฟต์พอกำลังจะช่วย LJ ดันทำปืนปลอมหล่นมาโลนเห็นเนี่ยก็เลยดึงตัว LJ กลับมาทำให้แผนการไม่สำเร็จทั้งคู่เลยต้องหนีขับรถตำรวจที่อยู่หน้าศาลหนีไปแต่ว่าลิงโดนยิงเข้าที่ขาเขาต้องหาที่รักษามาดูทางด้านทีแบ็กกันบ้างครับหลังจากที่หมอเย็บแขนให้ทีแบ็กได้มันก็เลยจับหมอมาฆ่าทิ้งเพราะกลัวว่าจะเอาไปฟ้องตำรวจแล้วมันเนี่ยก็ขโมยบัตรของหมอคนนั้นมาด้วยแล้วก็ปลอมตัวเป็นหมอเอารถของหมอเนี่ยขับไปที่ยูทาห์เพื่อตามหาเงิน5ล้านดอลลาร์ทางเดวิดเองเนี่ยก็เช่นกันหลังจากที่ถูกทิ้งไม่ให้ไปด้วยเขาก็ต้องหารถไปที่ยูทาห์เพื่อไปเอาเงิน5ล้านดอลลาร์เหมือนกันเลยติดรถผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะไปที่ยูทาห์เดวิดเนี่ยมันก็ขอร่วมทางไปด้วยมาดูทางด้านไมเคิลกันต่อครับหลังจากที่ลิงถูกยิงเนี่ยไมเคิลเลยต้องพาไปที่ห้องของเมียปลอมคนที่คอยช่วยเหลือไมเคิลตั้งแต่ตอนที่อยู่ในคุกฟ็อกริเวอร์พอทำแผลให้ลิงเสร็จเนี่ยไมเคิลต้องกลับไปเอารถคันนั้นเพราะว่าในรถเนี่ยมีของที่จะทำให้ไมเคิลกับลิงหนีจากตำรวจได้แต่พอไปถึงที่รถเคยจอดเนี่ยมันก็ไม่อยู่แล้วมีแต่เศษกระจกของรถคันนั้นทาง FBI เนี่ยหลังจากที่ได้กระเป๋าเป้ของไมเคิลเพราะว่าคนจรจัดเนี่ยไปทุบกระจกรถของไมเคิลแล้วขโมยของออกมาคนจรจัดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาเป้ใบนี้มาจากรถคันหนึ่งเขาเลยบอกสีรถรุ่นรถแล้วที่ที่รถน่าจะอยู่ตอนนี้ก็คือบริษัทยกรถทาง FBI ก็เลยค้นหาว่าบริษัทไหนเป็นคนยกรถของไมเคิลไปและตอนนี้เองไมเคิลก็มาที่บริษัทนั้นแล้วเขามาติดต่อขอเอารถคืนแต่พอมาดูที่รถเนี่ยกระเป๋าเป้ของเขามันหายไปไอคนที่ดูแลรถเนี่ยมันก็บอกว่ามันไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหน ทีนี้มันก็เลยให้ไมเคิลเนี่ยไปกรอกเอกสารรับรถคืน ตอนที่กำลังกรอกเอกสารเนี่ยมาโลนก็โทรเข้ามาหาที่นี่พอดี แล้วก็ถามว่ามีคนมาติดต่อขอรับรถรุ่นแบบนี้บ้างหรือเปล่าไอคนที่ดูแลรถเนี่ยเขาก็บอกว่ามี และตอนนี้เขาก็อยู่ที่นี่ มาโลนเลยสั่งให้ถ่วงเวลาไว้ ไมเคิลเห็นอาการของไอคนดูแลรถเนี่ยมันแปลกๆ เขาก็เลยขโมยกุญแจรถแล้วขับหนีไป ไมเคิลรีบไปรับลิงก์แล้วพากันขับรถไปที่ที่หนึ่ง ระหว่างทางเนี่ยไมเคิลก็โทรหาใครบางคน แต่ว่าโทรไม่ติดเขาก็เลยฝากข้อความไว้ บอกว่าได้ตัวลิงก์แล้ว เรากำลังจะไปที่นั่น ทาง FBI เนี่ยมันก็จับสัญญาณโทรศัพท์ของไมเคิลได้ มันก็เลยไปรายงานมาโลนว่าไมเคิลเนี่ยมีการนัดพบกับใครสักคนหนึ่งและกำลังจะไปที่นั่น ทีม FBI ที่ตามสัญญาณโทรศัพท์ของไมเคิลได้ ก็รีบยกพวกไปตามจับ ตอนนี้ไมเคิลก็ขับรถมาจอดที่สะพานที่หนึ่ง พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ช่วยกันเอาราวสะพานออก ในท้ายรถเนี่ยมีชิ้นส่วนคนซ่อนอยู่ ไมเคิลกำลังวางแผนทำให้พวก FBI คิดว่าไมเคิลกับลิงเนี่ยขับรถตกสะพานตาย ในขณะที่กำลังจะไปนัดเจอใครบางคน แต่จริงๆแล้วไอ้คนที่ไมเคิลโทรหาเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆ เขารู้อยู่แล้วว่า FBI เนี่ยมันต้องจับสัญญาณโทรศัพท์เขาได้ เขาแค่ต้องการหลอกให้ FBI ออกมา แล้วมันก็ได้ผล FBI มันก็ออกมาจริงๆ ในรถของไมเคิลมันมีระเบิดอยู่ ถ้าคลื่นวิทยุมาเลื่อนหาคลื่นไปเรื่อยๆ จนถึงคลื่น 103.7 แล้วรถมันก็จะระเบิด มันจะทำให้เป็นเหมือนอุบัติเหตุว่าไมเคิลกับลิงเนี่ยขับรถคว่ำตาย FBI จะได้เลิกตามไปสักระยะหนึ่ง เพราะว่ากว่าผลตรวจจะออกมา ว่ามันไม่ใช่ศพของลิงแล้วก็ไมเคิลจนกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็หนีไปไกลแล้ว พอรถตกไปแล้วเนี่ยไมเคิลกับลิงก็วิ่งหนี แต่ไอ้คลื่นวิทยุเนี่ยมันก็เสือกไม่เปลี่ยนอีก พวก FBI เนี่ยก็ใกล้จะมาถึงแล้ว ลิงก็เลยต้องไปปรับเอง จากนั้นรถก็ระเบิด พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยมาโลนก็สั่งให้ลูกน้องตรวจพิสูจน์หลักฐานศพของไมเคิลให้เรียบร้อย ว่าใช่ไมเคิลจริงๆหรือเปล่า ไมเคิลกับลิงหลังจากที่หนีจากตรงนั้นมาได้ พวกเขาก็มารอนิก้าเมียปลอมของไมเคิลและไมเคิลกับลิงเนี่ยก็มีแผนที่จะไปยูทาห์กันต่อ แต่แบทกับเกลลี่ที่สะกดรอยตามนิก้ามา เลยทำให้ได้เจอกับไมเคิลและเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Run.